สู้
เพราะฉะนั้นไม่น่าล่ะความเป็นลูกสะใภ้ยังไม่ออกมาแล้วนี่เห็นรถเนี่ย
ลูกสะใภ้แต่งไปแม่ผัวดีเอาพูดง่ายๆจบอะมันจบง่ายๆ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง เดี๋ยวมาถึงตรงนี้มันน่าเสียวหน้าขวัญจริงเลย ออกมาต่อสู้สารพัด108
<laughs> ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยเรื่องธุรกิจอะ
โอเค เอาล่ะเรื่อง
จะเลิกกันหลายครั้งแล้ว
ทะเลาะกันบ่อยฟังนะ
ค่ะ
เคยลงมือตบตีกันไหม
ผลักไปผลักมา
เกือบตกใต้ถุนบ้าน
<laughs> เขารุนแรงนะ เขาสามารถผลักกระเด็นไปถึงประตูไกลๆนะ
ครับ
แล้วเขาหาว่าเขาไม่ทำที่เถียงกันบอกแล้วใครทำ
เออ เออ
เขาบอกเขาไม่ทำ
เออเอา
บอกอย่างนั้นหมาทำ
ผีทำกันแล้วกันอ่ะ
หมา
โอ้โหเราเป็นคนพูดเองเลยคำนี้
พูดเองอ่ะ
โอ้โหปากไม่ดีมาตั้งแต่นู่นเนี่ย
ปากเสีย
ปากเสียปากแข็งมาตั้งแต่นู่นนะ
แต่ถ้าไม่ทำเราไม่พูดหรอก
เข้าใจรับได้ครับตรงนั้นครับรับได้
เราดีกับเขาทุกอย่าง
โอ้โห โอเคเข้าใจ เขาเรียกปากหินไม่ใช่ปากเสีย โอเคไหม คือมันหนัก ถ้าหากจะฟังก่อนฟังก่อนปากหินสำนวนปากหินไม่ใช่ปากเสีย
ไม่ เออ
หินเนี่ยโดยเนื้อแท้มันหนัก
หินก็แข็งอ่ะ
ฟังก่อนมันหนักมันหนักน้ำหนักมัน
<laughs>
แต่โมเมนตัมมันเยอะนะเว้ยแรงนะเว้ย
มาเลย
ไปทีมึงเอ้ย
ปากหินไม่พูดก็ได้เขาเรียกปากหนัก
เอาปากหินโอเค ใช่ปากหนักแต่ถ้าหากว่าได้
ปากหนัก
แบ่งแล้วโหแม่งกระเด็นกันสามคุ้งน้ำเลย
โอ้ย
ก็เรียกว่าโมเมนตัมมันแรงโอเค
อาจารย์ไม่ดูตอนที่เขารักเราอ่ะ
เออเออ
เราไปเที่ยวที่ไหน
เออ
เพื่อนเขาเนี่ย อาเขาจะขายยางรถยนต์อยู่ที่ไมตรีจิตเนี่ย
อ่า
ที่วัดพี่ใหม่พี่เลนนั่นน่ะไอ้พี่เลนแถวนั้นน่ะที่ขายยางรถยนต์ใหญ่ๆอ่ะ
อ่า โอเคนึกออกวัดพระพิเรนผมจะเข้าใจวรจักรนะ
เออ อากูเขาอ่ะอากู
วัดพระพิเรนผมจะรู้จักนั้นวรจักรนั่นเองโอเค
เป็น ที่ร้านใหญ่โตร้านนั้นยังอยู่
อ่า
ก็ไปเที่ยวสวนอัมพร
ครับ
สมัยยังไม่ได้แต่ง
อืม
เขาได้ยินว่าเราไปแค่นี้แหละบอกว่าป้าสองด่าป้าสองด้วยทำไมปล่อยน้องไปอย่างเงี้ย ตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรกันนะยังไม่มั่นไม่อะไรนะ อุ้ยเขาก่อนก็ดีตื้อเองฉันถึงบอกว่าจะเลิกกันนะต้องเอาเกี้ยวพาฉันไปส่ง
ครับ เออ เออเข้าใจได้โอ้โห ถ้าจะเลิกนะเธอต้องเอาเกี้ยวมา
เพราะตอนไปขอยกตั้งหลายคนมา
ฟังก่อนฟังก่อน โอ้โห
กูไม่ไปง่ายๆหรอก
นี่ ชูสีไทยเฮาดีกว่านะฟังก่อนอย่าเพิ่งัไป
อันด บไทยแบบรุ่นใหม่อ่ะ
โอเคฟังก่อน
<laughs>
ถ้าเธอจะเลิกกับฉัน
เออ
เธอต้องไปสร้างเกี้ยวมา
ไม่คำว่าขอโทษคำว่าเลิกเขาไม่ได้พูดเขาพูดว่า มึงหมดรักมึงแล้วมึงไปเลย พูดคำนี้ค่ะไม่ได้บอกว่าเลิก
อ๋อ กูหมดเยื่อใย
เราบอกว่ากูไม่ไปง่ายๆ
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้ลูกกูก็โตแล้วแล้วมึงจะให้กูไปมึงต้องเอาเกี้ยวมารับกูไป
อ๋อ อ๋อเข้าใจอ๋อลูก
เกี้ยวรู้จักไหมอ่ะ
เออเนี่ย สองคนหามสี่คนแห่นั่นแหละเออ
ที่เขาแบกกันนะ นั่นนะ
เออ นะสี่คนหามสามคนแห่นั่นแหละครับ
คุณพระเอกก็ stop เลย
เออ หยุดเลยพูดคำนี้โอ้โห
หยุดเลย ไม่ไปง่ายๆจริงๆคนเราเราไม่หนีตามกันมานะ
อ่า อ่า
ถูกไหม
อ่า เออ
มันชีวิตไม่ใช่ของง่ายนะว่าง่ายๆเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวไม่เอาเกี้ยวมันนิ่มเกี้ยวคือไม้
เกี้ยวหรือเกี้ยว เหรอ
<laughs> ที่มันนั่งตรงกลางแล้วก็แบกสี่คนน่ะ
อ๋อเข้าใจได้
ที่วันนั้นอาจารย์ถูกยกในกี่ไม้เราไม่รู้นะ
เหรอ
ที่ขึ้นไป <laughs> ไม่ได้ดู ที่ขึ้นไปบน
อ๋อ
พระบาทอ่ะ
เขา วงพระจันทร์โอเค
ใช่ใช่มาไม่ได้ดูว่าจะยกยังไง
โอเคเข้าใจได้โอเค
นี่เราพูดตามที่ดูงิ้ว
อ๋อถ้าเคี้ยวก็คือของกินนี่นะ
<laughs> ใช่เกี๊ยวคือบะหมี่เกี๊ยว
เออ เอาไปต่อ ไอ้เขาถ่าไป
แล้วก็เอา ก็ไปทำค้าขายก็คนไทยก็หันมาเรื่องเกี่ยวกับทีวีละแต่วิทยุอาม่าไม่ได้จัดเองเหมือนกับอาจารย์จัดนะจ้างเขาจัด
เออ
จ้างเปิดเพลงฝรั่ง เอวิสอะไรอย่างนี้ตอนนั้นยังไม่เสียยังไม่ตาย
อืม
ก็จั
ใครนะใครนะ
ดเพลงเอวิสไงให้
อ๋อเพลง
วิทูลเป็นคนจัด จ้างดีเจ
วิบูลย์ วิบูลย์ วิทูล
วิทูล เป็นคนจัด
โอเค
แล้วก็ถึงเดือนก็มาเก็บเงินค่าสถานีค่า รูปภาพที่จะแจก
เออ
ก็คุยกันเขาก็ดีกับเราเขาก็อยากจะถามว่าสินค้าเราขายดีขึ้นไหม
เออ
ถ้าขายไม่ดีเราก็ไม่โฆษณาวิทยุใช่เปล่า
เออ
เขาก็เห็นใจเราก็มาคุยทุกเย็นอ่ะ
ครับ
คือว่าจะเอายังไงอ่ะจะแก้อย่างวิธีไหนที่จะคนสนใจเขียนจดหมายมา
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็โฆษณาหลายปีนะยอมลงทุนเยอะนะ
อืม ตอน ตอนนี้ลูกชายเราโตบริหารอย่างลูกชาย
ยัง
อ่าโอ้โห
ตอนนั้นยังเด็กอยู่
อาม่านี่ยอดเว้ยอาไป
ตาไม่เสียนะอาจารย์แอบพูดนะ
เออ
ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ลำบาก